พี่เล็ก
เอาดี
อืม
แล้วปลาทูจะไปฟังไหน
อ๋อผมว่าฝั่งโน้น
เอาดี ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกพี่เล็ก เราอย่าไปกลัวเลย มันไม่มีอะไรทำร้ายเราได้หรอก
เดี๋ยวพี่ลงไปดูแล้วด้วยนะ
โอเค
เดี๋ยวให้กระบอกพี่นะ
เฮ้ย หน่อไม้
พี่จะ หาเห็ดหน่อไม้ไม่เอาแล้วปล่อยมันขยายพันธุ์ก็ ฮะ เฮ้ยมันน้องเจออะไรไม่รู้พี่ เป็นไรปะโถ เป็นไร เออ
ใครก็ไม่รู้
เฮ้ยลุงสุกดูปะทูอันนี้คือที่ไหนน่ะ
ทางเข้าครับ
คือประตูทางเขาใช่ไหม
ใช่
ก็จะเข้ามาพี่นะก็จะมาเจอเขากับ ไม่รู้นะ นี่นะพี่
เล็กอย่าไปซูมเยอะ มาแน่
นี่นะ
ป้ามาแน่เล็กไป ไปละ
ไป
มา
งั้นก็เราจะมาเราก็ต้องแบบมาทางนี้ก่อนใช่ไหมปะทู
ใช่เล็ก เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เหมือนมีคนมาขุดอะไรอ่ะ เห็นหรือเปล่าอ่ะพี่เล็ก
น่าจะไม่ใช่นะพี่ว่า
ไม่มีรอยตีนหมูป่าด้วยพี่เล็ก
ไหน ใช่เหรอ
เป็นร่องสองร่องเลยน่ะ
ปลาทูจิ้มเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ นี่พี่เล็ก เอ๊ะรอยสุนัขจิ้งจอก
ไปเรื่อยนะน้องปลาทูเนี่ย รู้ตัวไหมเนี่ย น้องปลาทูไปเรื่อยนะน้องปลาทูรู้ตัวไหมเนี่ย
ขอโทษครับ
ไม่ต้องเดินไม่ต้องรีบเดินแล้วค่อยๆเดิน เรื่อยๆเรื่อย
อยากหาแฟนไหมพี่เล็ก
ๆก็ ไม่รู้อะก็อยากมีนะ
คนอย่างพี่เล็กอยากมีแฟนไหมล่ะ
ใช่
อ๋อ
แต่ไม่อยากแต่งงานนะอยากมีแฟนใช่ ทำไมปลาทูจะห้าให้พี่หรือไง
ก็ได้ถ้าพี่เล็กจะเอานะ
เดี๋ยวปลาทูไม่เอา
ไม่เอา ผมถือศีล
ถือศีลอะไร
ไม่เอาอะไร
ปลาทู
ไหว้พระก่อนนะพี่เล็กไหว้พระก่อน
เดี๋ยวปลาทูพาพี่มาดูหน่อยสิ เบอร์กันลุ่งใจแน่ นี่ จุดเดิมเลย
ไว้พามาแล้วพี่เล็ก
โอเคพี่ว่าละ
ไม่ไงพี่เล็ก
นี่พี่ คิดว่า เสียงพุทธรูปหักเนี่ยนะเสียงพระพุทธรูปหักนะพี่ผมคิดว่า เราเป็นจะฆ่าน่าจะมาทำร้ายพี่เห็นหรือเปล่าหรือไม่ก็มีคนเอามาทิ้งนะ ไปยังไปกันได้ยังปะทู
ไปไปไป
ไป ยิ้มมาแล้วปะทู
ฮะ
ยิ้มมาแล้ว ฮะ
ไม่
มีมาชนะอะไรเนอะเลยฮะปะทูได้
หมอฟรีได้
ปะทูก็ จะมาหาสาวให้ผมนะน้องบอกอย่างนี้นะ
เดี๋ยวตายเปล่า
แต่แอบยากนะ
แต่ต้องแอบได้เลย
รู้ว่าพอแหละ
ทำไม
พอพี่เท่ไง
อะไร คืออะไรพี่เล็ก เล็กหมายถึงอะไร งงมากนะพี่เล็ก
ปะทู
หืม
ปะทู
หืม
อันนู้นนี่เขาเหลือต้นไม้อะไรนู่นอะ
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เล็ก
เอาดีๆนู่นน่ะ
ใช่
เองก็ไม่มองพี่หรอกนู่นน่ะ
เออต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นนี้
ใช่หรอ
ใครกินนะบอกเลย หายทุกคนพี่เล็กผมเคยกินแล้ว
หายไปจากโลกนี้หรือเปล่า
หายไม่หายจากโลกนี้
หายไปไหน
นะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรพวกเนี้ย
อ๋อกินแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหม
บ้าไม่ใช่หายหมด
อ๋อ
เฮ้ย มันเหนื่อยจริง
เหนื่อยไหม
ไอ้
ยังไงปะทู
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
หมูป่า
ไหน บักกะโล่งใจแน่
ใช่ตามไม่ทันเลยพี่เล็ก
มัวแล้วปลาทูอะ ไหนหมูป่า
หนีไปละ
ปลาทูอย่ามามัว
ตามไม่ทันแล้ว
อย่ามาเป็นงองก็ว่าได้ไหมปลาทู มีเสื้อหน่อยไปสีเหรอ สีเหรอ เข้าใจไหมปลาทู
อะ
เข้าใจไหม
คืออะไรพี่เล็ก
ไปนังเจนอะเฟ้อ
คืออะไรอะ
พี่เหนื่อยแล้วถึงยัง
ไปกันแล้วเหนื่อย
<laughs> ไหนบอกจะพาพี่มาหาลุงสุกไง ฮะ
ฮะ
ไหนบอกว่าจะพาพี่มาหาลุงสุก อะไรดำๆมานั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหนพี่เล็ก
ก้อนไหนไม่ดำๆนั่นน่ะเห็นไหม
เอาอะไรแบบนี้ ว้าปืน
อ๋อเหรอ ใจมันนึกว่าก้อนอะไรดำ
เฮ้ย
ๆอะไร
เห็ด
ไหน
ไม่รู้
ปลาทู ปลาทูเคยรับกลางอากาศไหม
ไม่เคยพี่
<laughs> ช่วงอย่างมา
เล็กอ่ะใช่ไหม
เอ้ยตรงนี้มันถึงทางเข้าไม่ใช่เหรอ
ไป เดินรอบๆกัน
อ๋อ เฮ้ยปลาทูเพศอะไรนั่นอะ
เสียงอะไรร้องอ่ะ
เฮ้ยมันจะเจอพระพุทธรูปนะ
นี่เขาเรียกคือ
อันนี้ใช่พระพุทธรูปองค์สุดท้ายไหมปลาทู
ใช่
ก็คือก่อนจะถึงทางเข้าเราก็จะเจอพระพุทธรูปองค์นี้เป็นองค์สุดท้ายใช่ไหม
อ่า
พี่มีเหตุขึ้นนะ ตรงพระพุทธรูปนะ
โอ้ย เหนื่อย
นั่งพักกันก่อนดีไหมปลาทู
อ่า จิกเหนื่อยมากเลยพี่
เหนื่อยจริง เราไปเดิน ตอนนี้นี่ประตูทางเข้าเปิดอย่างประตู
ยังเลยพี่
ใช่หรอ
เปิดประมาณเที่ยง
<laughs> เอาดี
ประมาณบ่ายโมง
รู้ดิ
เช้าแบบนี้มันยังไม่เปิดพี่
เท่านี้ให้ขึ้นไหมปลาทูวะ ไปเดินดูให้กันไหม
มีเหรอ
ลองดู
ลองดู
ไปเดินดูให้กันดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไรปลาทู
คันจมูกด้วยพี่เล็ก
<laughs> กงเต่งเอาอาถูนี่กงเต่งนะ สรุปดีกับพี่ต้นมายัง
อืม
ดีกันแล้วนะ ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วนะเข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจเปล่า
ครับ
ทะเลาะกันเรื่องนี้ตีได้ไหม
ได้
<laughs> ไปเราไปเดินดูให้กันก่อนไปรอประตูทางเข้าเปิดดีกว่า
ไป
ไป
เปิดช่วงเที่ยงบ่ายโมงอะพี่
ปลาทูเยอะมามั่วปลาทูบอกอย่างนี้
ผมไม่ได้มั่ว เขาตั้งเวลาไว้
อ๋อมีตั้งเวลาด้วย
ไม่รู้มัน ถ้าเราเข้าไปตอนนี้นะคือของเขาอะมืด
อือฮึ
ของเราอะเช้า
อืม
ของตอนนี้ของเขาอะมืดอยู่พี่เล็ก
อืมแล้วตอนไหนที่ปลาทูจะให้ขี้หมอ
ไม่รู้พี่เล็ก
ไป
เสียงกวางอ่ะพี่เล็ก
ไหน
มันร้องดังมากเลย
พี่ไม่เห็นได้ยินเลย
อ๋อ อ๋อ
ไปถือไว้เราไปเดินดูให้กันก่อนไป
มา
บริเวณนี้เองคุ้นชินเลยใช่ไหมชินทางใช่ไหม
ใช่
ไปเดินพาพี่ไปเดินดูให้หน่อยไป
ผมก็ไม่คุ้นชินเลยเท่าไหร่ ใครที่แบบ ชอบด่าพ่อแม่นะพี่เล็กนะนี่ ดูไว้เลยนะโอเคเนี่ยพี่เล็ก ดูไว้เลย เนี่ยได้ขึ้นต้นนี้แน่นอน
ขึ้นไหมว่าเธออยากขึ้นไหม
ไม่อยากเพราะว่าผมเป็นคนถือศีลทำอะไรก็ดีไปหมด
จริงเปล่า
ฮ่าฮ่าฮ่าจริง
ไปเราไปเดินดูให้กันดีกว่า ปะทูขี้โมนี่ต้องลองนะบอกกัน
ไม่เอา
ลีลูอูลีลูอู มาดาลีเท่าเสียขว ขายกระเพราเสีย
นี่ละ
เสียแน่
นี่ละ
ทำไมเสื้อน่ารักจัง
ไม่รู้อ่ะพี่ Lek ไม่รู้
ขอบคุณพี่ๆที่ส่งมาให้น้องปลาทูด้วยนะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC มากเลยนะที่คอยสนับสนุนน้อง
เฮ้ย
ว่าไง
หน่อไม้ตัวใหญ่ไง
พี่ขอตีปลาทูที่หนึ่งได้ไหม ฮะ อะไร
ไม่เอา เนี่ยพี่ Lek ผมอยู่ในป่าผมปีนหน้าผานะ
จริงเปล่า ตกไหม
ไม่ตกหรอก
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่รอดใช่ไหม
อะไร พี่ Lek หมายถึงอะไร
หมายถึงปลาทูอะ
โอ้ย เป็นไงเป็นไงพี่ Lek ขึ้นเป็นเปล่า เนี่ยขึ้นทางนี้เป็นไหม
โอ้ยพี่ไม่มีแรงมันเองหรอก
พี่ Lek แก่แล้วหรือ
พี่ ประตูทางเข้าจะเปิดตอนไหนอะ
ไม่รู้อะพี่ ประมาณช่วงเย็นๆนะเล็กมืดๆอะ
เอาเมื่อกี้บอกเที่ยงแล้วนี่เย็น
เปิดช่วงประมาณ6 โมงเช้าเลย
ๆหรอ ขอโทษเราไปดูให้กันก่อนไหม เอ็งพอจะมีที่แนะนำให้พี่ไหมแบบไปดูให้ตรงไหนได้บ้างมีไหม
แถวนี้ผมไม่ค่อยเดินนะพี่ ผมเดินตามทางอย่างเดียว
แต่ใจพี่ไว้ให้ทางไหนเดี๋ยวปลาทู ปลาทู ให้พี่ไว้ให้ทางไหนดี
ฝั่งโน้นพี่ Lek
เอาดีแล้วปลาทูจะไปฝั่งไหน
อ๋อผมว่าฝั่งโน้น
เอาดี ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกพี่ Lek น้องอย่าไปกลัวเลย มันไม่มีอะไรทำร้ายเราได้
เดี๋ยวพี่ลงไปดูแล้วด้วยนะ
โอเค
เดี๋ยวให้กระเป๋าพี่นะ
เฮ้ย หน่อไม้
พี่จะ หาเห็ดหน่อไม้ไม่เอาแล้วปล่อยมันขยายพันธุ์ก็ โหพี่มันคือรากอะไรครับแดงแปด แดงแป๊ดเลย มันจะเป็นเชื้อเห็ดนะผมดูแล้ว ฮะ เฮ้ยมันน้องเจออะไรไม่รู้พี่ เป็นไรปะโถ เป็นไร
ใครก็ไม่รู้
เฮ้ยลุงสุกดูปะทู
โอ้ยุงกัด
ปะทู ลุงสุก
ลุงสุก
เฮ้ยลุงสุกดู ลุงสุก
ลุงสุกครับ ลุงสุก
ลุงสุก ลุงสุก ลุงสุก ลุง ลุง
น้องซอก
เฮ้ยลุงโดนยุงกัดเลยลุง ลุง
ลุงซอกครับ
ลุงสุก ลุง ลุง
ใครวะ
ลุงเอ้ยลุงฟื้นแล้วลุง ลุง
ลุงกัดลุงไปหมดแล้ว
ผมเอง Lek กับน้องปลาทูลุงมาทำอะไรตรงนี้
เอา Lek เหรอ
เออ
มาทำอะไรนะลุง
ลุงนี่มัน
กูมาอยู่นี่ได้ไงวะ
ทาง อันนี้มันทางเข้าเมืองลับแลนะลุงมาอยู่นี่ได้ยังไง
ใครพามาวะเนี่ย
นายลุงเรื่องแรกใครพาลงมา
จำไม่ได้
ลุงมาได้ยังไงเนี่ย ไปคุยกันข้างนอกตรงนี้ยุงเยอะมากเลยอะ ไปไหม
ไป ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
ตรงนี้มัน
ทางเข้าประตูเมืองลับแล พยาคาจับลงมาหรือเปล่าเนี่ย
กูไม่รู้จำไม่ได้เนี่ย ไปที่ไหน
ลงไปด้านล่างไปไหม
คอพี่ Lek เนี่ยแดงไปหมดแล้ว
ไปลุงว่ายุงเยอะมากตรงนี้ ยุง
จมูกผมเนี่ยปูดหมดแล้ว
มาอยู่นี่ได้ไงวะ
ผมคิดว่าทางนี้น่าจะเป็นแบบที่เฝ้านะเขาจะให้ยุงมาเฝ้านะ
พี่ Lek
คนจะได้ไม่มากัน ยุงเยอะมากเลยนะลุง ลุงเจ็บไหมเนี่ย
กูไม่รู้อ่ะ
ลุงจำอะไรไม่ได้หรอ ในตั้งแต่แรกลุงไปทำอะไรก่อนลุงพอจะเล่าให้ผมฟังได้ไหม
เดี๋ยวลองนึกก่อน
ลองนึกดูลุง
จำไม่ได้ว่ะ
ฮะ
จำไม่ค่อยได้ว่ะ
ลุงแอบมามองเศร้าอาบน้ำแล้วลุงเพิ่มมาตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
มาลง
อย่ามั่ว
น้องปลาแข่ใช่ไหมลง ลงมา ใช่
ไม่ใช่ทางนี้นะ
ใช่
ตรงไหน
ลุงส่งมาหาขูดเลยเออหรือเปล่า เมืองเลยเออนะ
พี่
ลองชอบ ไอ้ ลุงพอจะจำได้ไหม
เมื่อกี้ลุงบอกลุงพอจะจำได้นะน้องว่าถูกเมื่อกี้ก่อนที่พี่จะลงมาถึงเนี้ย มัน
จำได้แค่ อ๋อ
ยังไงลุงยังไง
จำได้ละ ไปก่อนมึงจะหยุดทำไมอ่ะกูแค่อ๋อ มันมีผู้หญิง3 คน
ผู้หญิง
อือฮึ
ไปที่กระต๊อบกู
อือฮึ
มันบอกว่าตามมาหน่อย
อ๋อ
ท่านที่กูจำได้นะกูตามมา
เป็นผู้หญิงวะไหนลุงสวยไหม
มันไม่เชิงว่าสวยเป็นแบบพวกแม่ไม้เปล่ากูไม่รู้นะ
ของชอบลุงเลยอะดิ
นิดนึง
ลงก็ชอบใช่ไหม
กูตามไปกูเชื่อมันจะพาไปดูอะไรกูไม่ได้สงสัยหรอก
อืม
กูแบบว่าจะไปดูไงว่ามันจะพาไปดูอะไรวะกูไม่ได้คิดอะไรด้วย
อ่า
กูไปปุ๊บ ทีนี้กูจำไม่ได้เลยกูไปถึงปุ๊บถึงตรงไหนไม่รู้ด้วย แล้วก็ทีเนี้ยกูก็ตื่นมาทีหนึ่งก็อยู่ตรงอะไรไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหลุงไม่ได้เสีย
เจอไอ้น้ำหรือเปล่า
ลุง
มือเลย ลุงเจอหรือเปล่า นะลองตก
ยังไงที่น้องถาม
กูต้องตอบว่าไงวะคำถามไม่มีสาระเลย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินระวังระวัง
ลุง บอกลุงนะว่าให้ระวังตัวหน่อย
แต่ยุงแม่งกูรู้สึกเยอะจริงว่ะ
เยอะจริงลุงเยอะจริง
ตื่นมาทีแม่งกูรู้สึกแต่เจ็บมากๆเลย
จากคนอุ้มลงมาลุงจะโดนยุงอุ้มนะ
<laughs> น้องพูดได้ถูกไหมลุง
มีเหตุผลนิดนึง
นิดเดียวเหรอ
แต่สาระไม่มีเลย
<laughs>
นั่งก่อน
ลุงชอบ
สรุปว่า
กลับที่กระตับเลยไง
ยังไม่รู้เลยว่ะ รู้สึกคันมากๆเลยตอนนี้
ไป ข้างล่างอ่ะ
สรุปคือลุงโดนลวงเพราะสาว
ไม่รู้
อ๋อขอ
น่าจะใช่หรือมั้ง
ตั้งแต่แรกคือผมขอพูดนะ ตั้งแต่แรกคือลุงเจอผู้หญิง3 คน
ถูก
แล้วคอยลุงตามมา
ใช่ให้กูเดินตามไปกูก็ตามไปเลย
แล้วเขาได้บอกอะไรลุงไหม
อ่ะฮะ
ให้บอกกูตามมาดูพาไปดูไอ้นู้นหน่อยอะไรไม่รู้กูจำไม่ได้ด้วย
ใจดูอัศมาเฮด้วยเหรอ
ตอนมันแอมมอเตอร์
วันนี้เองพวกเองมาไม่ค่อยมีสาระกันเลยนะเนี่ย
<laughs>
อย่างเช่นในตัวเนี่ย สาระไม่มีทุกวันเลย
ก็คือ เขาจะให้ลุงเนี่ยพาไปหาเอ้ยตามมาแล้วทีนี้ลุงก็พาลุงก็หมดสติไปเลย
ใช่ จำอะไรไม่ได้เลยทีนี้
ทีนี้ลุงก็เสียท่าเพราะสาวแม่ไม้ดิ
หลงตกเอ้ย
บอก
ผมบอกแล้ว
ไม่ใช่ อย่าท่าเฉย
เอ้ยว่าไปพี่ ผมมีอาวุธด้วยเอาไว้ให้ลุงนะใช้ติดตัวดีกว่า นี่นะ
บอกเลยลุงเจอลุง
เอาลุง เอาไว้ติดตัวไป
เนี่ยเหรอคืออะไรมะ
แม่ดาวความสอนแม่ กดนะ
กด
ชอบดึง ไหนไหนลองเก็บใหม่ดิลองเก็บใหม่
เก็บนี้ต้องกดไหม
กด
เรื่องละ
จวนกวงกวงกวง
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไหนลองลุงไม่กดลุงดึงดูดึงดู
จะดึงทำไม
ดึงดู อย่ากดแซ่ มันไม่ออกอ่ะ
ไอ้นี่กูไว้แทงใครวะเนี่ย
เก็บไว้รีดเนื้อลุงก็ได้
เอาไว้จัดการเอาป้องกันตัวไงลุง
สาวแม่ไม้นะ
ถ้าสาวแม่ไม้มาลวงลุงก็จ้วงเลยแทงเลยลุง
ลุงจ้อง
นี่เหมือนเลื่อยเลยอ่ะ ไปเลื่อยไหม
เนี่ยลุงลองเลื่อยมือตัวเองดิลุง ไม่
ไอ้แต่คมอยู่นะเว้ย
เอาอีกด้านหนึ่งเลื่อยดิลุง
ชวาบเลยลงชึบเลย
ไม่มาเลย
เมา
เก็บไว้นะลุงนะ
กลับมาลุง
ลุงจะทำให้เข้าใจเปล่า
เนี่ย
จัดไป
เก็บป้องกันตัวนะ
ลุงสุขจัดไปนี่คืออะไร
ไม่ต้องรู้หรอก
เอาผมก็ไม่รู้สักด้วย
ยังหายไปไหนวะ
ไม่รู้อะลุง
มามัดแล้ว
ไหน ยังหายไปไหนลุง
ในมือไง
อ่า
ไอ้หมอนี่
ผมไม่ใช่หมอครับผมเป็นคนปกติอะลุง
เออลุง สรุปแล้วลุงได้เข้าไปในเมืองไหมลุงพอจะจำอะไรได้บ้างไหม
ว่ากูน่าจะได้เข้าไปมะ
ใช่เหรอ
แต่กูจำไม่ได้นะ
ลุงแบบพอจำได้ลางๆบ้างไหมอยากได้ข้อมูล
ยังนึกไม่ได้เดี๋ยวต้องลองไปนึกดูก่อน
สวยไหมในเมืองนี้
ได้อยู่
ผมเคยเข้าไปร้อนนึงแต่แบบ มันแบบ เป็นจุดที่แบบ
เรียกอยากได้สักคนนะ
ตอนนั้นที่น้องวัตถุยังจำได้ใช่ไหมตรงที่พี่ไปช่วยน้องครั้งนั้นอะ
ชอบตอนไหนไม่ได้
ที่พี่ไปช่วยเองครั้งนั้นไง จำได้ไหม
คุณแล้ว
ที่พี่ไปช่วยพี่เสือ
คุณแล้วเนาะ
อ๋อจำได้นะทำไมเรียก
ก็ตรงจุดนั้นไง จุดนั้นนี่ไม่สวยนะเอ็งว่าไหม
พี่เล็กชอบไหม
เออแต่ว่าข้างนอกพี่ก็เคยไปแค่จุดนั้นจุดเดียวอะ
อ๋อ
มันมีกลิ่นอายของน้องปลาทูไงแต่ว่าข้างนอกพี่ไม่รู้มันสวยหรือเปล่า ข้างในนี้สวยไหมปลาทู
ผมไม่มี
ไหนพี่เล็ก
ข้างในเมืองอะ
สาวอ่ะ
ทั้งสาวทั้งเมืองอะ
อ๋อทั้งสาวทั้งเมืองสวยหมดเลยพี่เล็ก
เอาดี
เดี๋ยวนี้คนแก่ไม่มีนะพี่เล็ก
เอาดี
ใช่ ถ้าพี่เล็กได้ไปนะผมบอกเลยนะโคตรสวย
จริงเปล่า
แต่ลุงสุกก็ได้แล้วคนหนึ่ง
สาวแม่มาใช่ไหมลุง
ใช่
คืออะไร กูต้องอธิบายมึงยังไงวะเนี่ย
นะลุงนะ
ไม่ใช่
ใช่
ผมขอพูดตรงนี้นะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เหลือเลยลุง
สรุปว่าคือลุงก็จะกลับบ้านก่อนใช่ไหมหรือว่ายังไง
ตอนนี้นี่ลุงโสดไหม
น่าจะกลับบ้านก่อนเดี๋ยว
ให้ลุงโสด
จะเป็น ช่วงเย็นหรือว่าอีกวันหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวลงมาหา
ลุงโสดครับ เดี๋ยว ลุงช่วยบอก พี่เล็กหน่อยตอนนี้ลุงโสดอยู่
โสดสนิท
แล้วลุงสุขเขาโสดนะครับ
โสดลูกติด
<laughs> อันนี้เรียกว่าอะไรพอไม้หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมลุงสุข
พ่อเลี้ยงเดี่ยว
อ๋อพอเลี้ยงเดียว
ถ้ามีคนมาเลี้ยงให้ไม่ดีไหม
ก็ไม่รู้อ่ะ
ลุงไม่สนใจเป็นพ่อไม้อ่ะ
เอาละคนเนี้ยนะ กูไม่เอา
ลุงแล้วสาวที่มาลวงลุงนี้สวยไหม
ตายโง่สามคนแต่ว่าพวกนั้นจะปลอมตัวมาว่ะ
ใช่เหรอหุ่นดีไหม
อย่างนี้เลย
โอ้โห ลุงบอกว่าเวเลโก้เลยนะพี่
สาวไม้ไม้จับหมา
ไหนลองลองดิสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ
อ๋อเพลงนี้มันนานแล้วนี่หว่า
เคยฟังไหม
ไหนลุงร้อง
ไหนลุงลองดิลุง
ไม่เป็น
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณลองลองดิลุง
เสียงน้องดังเลยนั่น
ว่าพี่ Lek เพิ่งเปิดให้ผมฟังเองมีเพลงหนึ่งอ่ะ โคตรเพราะ น่าเป็นเพลงสมัยเมื่อก่อนนะลุง
ไหน
ไก่จ๋า
เบี้ยเบี้ย เบี้ย
ไปลุงไปเดี๋ยวเรากลับกันใช่ไหม
กลับกันยัง
ไปครับ
เก็บมีไว้ดีๆนะลุงนะ พี่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามกันด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงสุขด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลุงสุขด้วยกับปลาทูด้วยเนี่ย ก็ น้องปลาทูจะกลับไปพี่ก่อนไหมหรือว่ายังไงจะไปเป็นเพื่อนลุงสุขไหม
เราไป
ฮะ
ลุงสุขก่อน
เราจะไปส่งลุงสุขกันก่อนใช่ไหม พี่เดี๋ยวผมขอไปส่งลุงสุขกันนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามกันด้วยพี่ๆให้เรานะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ๆครับสวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะสิ
บ๊ายบายครับน้องครับ
บ๊ายบายจอน
ขอให้ลุงสุขได้แฟนเป็นแม่ไม้สาธุ
สาธุเก้า
<laughs>